มาดูวิธีการเปิดเครื่องเพื่อต่อสายนะครับ หมุนหัว ตัว cover ที่ปิดอยู่ออก ตัวนี้ เขาบอกให้ถ้า Open ให้บิดมาทางนี้นะฮะ Open บิดปุ๊บ เขาจะมีตัวนี้ล็อกอยู่ นะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ สาย terminal เขาจะมีให้2อันก็คือเป็น บวก กับลบนะครับเป็นบวกกับลบ วิธีการก็คือในการต่อ ตรงนี้เลยครับ นี่นะครับการต่อสาย ก็คือ เซนเซอร์บวกเนี่ย เราจะเอาไฟ จาก power supply บวก ไปเลี้ยงรอนะครับ แล้วก็ เซนเซอร์ลบ เราจะเอามาเข้าจอ พอลบเนี่ยจะเป็นสัญญาณ 420 มิลลิแอมป์ละนะครับ เอามาเข้าจอที่ไฟ ที่ขั้วบวกของจอ แล้วก็ power supply ก็จะมาเข้าลบของจอเพื่อครบวงจร จะต้องต่อเป็นแบบนี้นะครับ เป็น2สาย 420 มิลลิแอมป์แบบ 2Y ถ้าเราจะใส่ตัวนี้เข้าไป วิธีการ เขาจะมีล็อกอยู่นะครับ เขาจะมีล็อก วิธีใส่ มีแค่นี้ครับ